ครับก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวายเก๋Channel นะครับ ก็จะมาวิจารณ์มวยไทยสีนะครับ อาทิตย์นี้ก็มาดูผลชั่งน้ำหนักกันนะครับ เมื่อช่วงเช้านะครับโรเบิร์ตสอมงคลการช่างนะครับชกในพิกัด 120 ปอนด์นะครับ มาตามพิกัดนะครับ ส่วนเพชรศิลานะครับ มาเกิน 0.1 นะครับ ต้องลดนะครับ ส่วนคู่ที่ 2 นะครับ เฟสเอราวันนะครับ มาเกิน 0.5 นะครับ ส่วนสู้ศึกสอพนุช มาเกิน 0.8 นะครับ ชกกันในพิกัด 121 ปอนด์นะครับ ส่วนคู่ที่ 3 ครับ วันมีโชคครับ มาเกิน 0.6 นะครับ ส่วนสถานฟ้ามาเกิน 0.8 นะครับ ก็ต้องลดน้ำหนักกันต่อไปนะครับ ส่วนคู่ที่ 4 ครับรณชัย มาเกิน 2.5 เลยนะครับ ส่วนชัยล่านะมาตามพิกัดนะครับ ยังไงก็เดี๋ยว บ่ายก็จะเอาผลมาให้ได้ชมกันนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ